สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นการ unboxing พร้อมรีวิวสั้นๆนะครับของของแรที่สุดตัวหนึ่งนะครับที่ผมได้มานะครับก็คือเจ้าตัว royole flexpai นะครับตัวนี้นี่เองนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยการ unboxing เนี่ยอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับอาจจะยาวๆหน่อยนะครับแต่ว่าผมคิดว่าทุกคนเนี่ยอาจจะชอบใจเพราะว่า มือถือตัวนี้เนี่ยไม่ได้หาง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าค่อนข้างหลังจากที่ทุกคนก็รู้ว่าที่เมืองจีนเนี่ยตอนนี้เนี่ย ระเบียบของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเวลาจะทำ export import export เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับก็คือสเปคของตัวนี้เนี่ยนะครับ royole flexpai สอง เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงเคยได้ยินเจ้าตัว royole flexpai ตัวแรกนะครับแล้วตัวนั้นเนี่ยมีปัญหาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ย ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะน่าประทับใจมากๆเดี๋ยวเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการ unboxing สั้นๆก่อนละกันนะครับวันนี้ก็ถือว่า อยู่ด้วยกันกับผมไปแล้วกันนะครับ อากงอากาศเนี่ยน่านอนมากช่วงนี้นะครับเปิดมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยตัวเครื่องเนี่ยผมก็ใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้ก็คือเป็นพวกสติงกงสติกเกอร์ต่างๆนะครับนี่อันนี้คือพวกเลข เลขสวยมากนะครับต้องบอกก่อนนะครับเลข อี เอ็ม ไอ ของตัวนี้ นะเดี๋ยววางไว้ก่อน เดี๋ยวให้ดูว่า อุปกรณ์ที่เขาให้เรามาเนี่ยมีอะไรให้เราบ้างนะครับเปิดขึ้นมาปุ๊บ แน่นอนนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ย ยังอยากจะให้มันมีนะครับก็คือเจ้าตัวหัวชาร์จ ให้ดูนะครับหัวชาร์จ หัวชาร์จยังมีอยู่นะจ๊ะนี่ หัวชาร์จของแท้ด้วยนะครับตัวนี้ นี่นะครับเป็น fast charge นะครับ โอเค แล้วก็เก็บก่อนนะครับ ต่อมา มันก็จะมีพวกเข็มจิ้มซิมให้เรานะครับแล้วก็ตัวพวกคู่มือคู่มือต่างๆเนี่ยนะครับแต่ว่าอันนี้น่าเสียดายนิดนึงเพราะว่าอันนี้เนี่ยที่ผมจัดมาเนี่ยเขาดันเปลี่ยนเจ้าตัวเข็มจิ้มซิมเป็นเข็มจิ้มซิมที่ไม่ใช่แบรนด์ของมันเองเนี่ยก็ค่อนข้างเศร้านิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับให้อภัยได้นะครับแล้วก็เป็นมีสายชงสายชาร์จมาให้เรา เป็น Type C นะครับ to Type A นะครับโอเคอันนี้ ผ่านไปนะครับเก็บไปก่อน ผมเชื่อว่าสิ่งที่ทุกคนสนใจจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นเจ้าตัวตัวเครื่องมากกว่านะครับ เดี๋ยวจะผมเก็บเลยดีกว่านะ ตัวที่น่าสนใจนะครับพระเอกของงานนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นี่เอง โอ้โห เดี๋ยวขอเช็ดนิดนึงนะครับ เจ้าตัว Royole Flex Flexpai สองเนี่ยนะครับ จุดเด่นของมันเนี่ยก็คือมันเป็นใช้ชิป เป็นชิปที่ควบคุมความร้อนเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับ ก็คือชิป Snapdragon แปดหกห้า นะครับ ตัวนี้ไม่ plus นะ เพราะว่า plus เนี่ยผมเองก็เคยใช้มาก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างร้อนนะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับเจ้าตัว แปดหกห้า ธรรมดานะครับ นี่มันก็คือตัวนี้นะครับ ขนาดของมันเนี่ย จับแล้วเนี่ยรู้สึกว่าถนัดมือมากๆนะครับ เพราะว่าขนาดของเขาจะอยู่ที่หน้าจอตรงนี้นะ จะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ พอเราพลิกมาด้านหลังเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ นิ้วนะครับ แล้วจุดเด่นของเขาเวลาที่เราแกะตัวหน้าจอออกมา แกะให้ดู ฝาหลังสวยงามมากนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ติดที่ตรงรอยขี้มือนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลบเช็ดให้นิดนึง หน้าจอด้านในนะครับ สวยงามมากจะอยู่ที่ขนาดนะครับ เจ็ดจุดแปด นิ้วนะครับ นี่ตัวนี้ รอยครีสเนี่ยก็ค่อนข้างเห็นไม่ค่อยชัดมากนะครับ เวลาจับไปเนี่ยไม่รู้สึกเลยว่ามันมีรอยครีสนะครับ เดี๋ยวจะเปิดเครื่องให้ดูก่อน เพราะว่าจริงๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยผมก็ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ อันนี้เนี่ยผมไม่ได้ตั้งเป็น auto นะครับ เพราะว่า auto ของเขาเนี่ยยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะสลับจอไปด้านหลังเนี่ย สำหรับคนที่เคยใช้ Mate เอ็กซ์ เอส เนี่ยนะครับ ตัวนั้นเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีมาก แต่ว่าตัวนี้ซอฟต์แวร์ก็ถือว่าดี แต่ว่ายังไม่ดีสุดนะครับ เราต้องใช้ สาม นิ้ว สลับไปด้านหลัง นี่มันก็จะขึ้นมาเป็น Facebook แล้วเวลาที่เราจะกลับนะครับ เราก็สวับกลับมานะครับ นี่ตรงนี้นะครับ แอปจีนนะครับที่มีอยู่ในนี้เนี่ยสามารถลบได้ทุกแอปต้องบอกเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ บางตัวเนี่ยเขาบังคับให้เราใช้อย่าง ถ้าจะผมจะไม่ผิดนะ ก็จะเป็นพวก แอล จี เครื่องเกาหลีก็จะบางแอปเนี่ยจะลบไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมี Xiaomi บางเครื่องจีนเนี่ยบางทีก็จะลบไม่ได้เหมือนกันสำหรับบางแอป แต่ว่าตัวนี้เนี่ยลบได้ทุกแอป ส่วนสเปคที่โดดเด่นของเขานะครับ ไม่ใช่แค่พวกหน้าจงหน้าจออย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดีกว่า มาขยับมาด้านนี้บ้าง มันไม่ได้มีแค่สำหรับตัวหน้าจอ สาม หน้าจอนะครับ ที่เขาโฆษณากันมานะครับ แต่ว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือในเรื่องของกล้องเหมือนกัน กล้องเนี่ยเป็น Quad Camera นะครับ มีทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวด้วยกันนะครับ สี่ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือประกอบด้วยเลนส์ Ultra Wide ตัวนี้เนี่ย Ultra Wide จะอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ มุมมองค่อนข้างกว้างเลย แล้วเป็น Auto Focus นะครับ ต่อมาจะเป็นเลนส์ telephoto นะครับ telephoto ที่ผมชอบเนี่ยก็จะอยู่ที่ สาม เอ็กซ์ Optical Zoom อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ต่อมาจะเป็นเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล f หนึ่งจุดเก้า นะครับ รูรับแสง หนึ่งจุดเก้า เวลาถ่ายอาหงอาหารต่างๆเนี่ยมันก็ดีตรงที่มันจะไม่ระเบิด มันจะไม่ ฉากหลังเนี่ยมันจะไม่เบลอมากนะครับทำให้การถ่ายอาหงอาหารเนี่ยทำได้ค่อนข้างสวยงามนะครับ บางคนที่ชอบแบบสไตล์คลาสสิกคลาสสิกหน่อยเนี่ยตัวนี้เนี่ยน่าจะชอบใจทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย เป็นเซนเซอร์ที่ผมคิดว่ามันน่าจะใส่เซนเซอร์อื่นมามากกว่านะครับ ก็คือเซนเซอร์ Portrait Lens นะครับ สามสิบสอง ล้านพิกเซล เพราะว่าผมยังไม่ได้เห็นประโยชน์ของมันมากนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยกล้องเนี่ยเวลาทำชัดตื้นชัดลึกเนี่ยเขาใช้กล้อง Ultra Wide หรือว่ากล้อง telephoto เนี่ยในการช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีเลนส์เสริมหรือว่าเซนเซอร์เสริมในจุดนี้ มาต่อที่ซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือใช้เป็น Water โอ เอส นะครับ มันเป็นระบบปฏิบัติการของเจ้าตัว Royole flexpai อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ ถามว่า มีปัญหาอะไรมากบ้างไหมเนี่ยนะครับ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้รองรับ Google จี เอ็ม เอส แบบเต็มรูปแบบนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีการสำหรับคนที่ใช้งานเนี่ยก็จะต้องมีความรู้นิดนึงนะครับ ในการเหมือนลัดเลาะ เฮ้ย ตรงนี้ใช้ไม่ได้ก็เราก็มาใช้แอปนู้นแอปนี้แทนเนี่ย แต่ว่าตัวนี้ต้องบอก แอปหลักๆเนี่ยอย่างพวก Google Map นะครับ WhatsApp Facebook ต่างๆเนี่ยใช้งานได้ perfect มากๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่ามันมีเจ้าตัวแอป Cloner ด้วยนะครับ ก็คือ Dual App นั่นเอง เราสามารถที่จะ โคลนแอปได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปนั่งใช้ third party แอปต่างๆนะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ใช้ได้ทุกแอปนะ อย่างที่ผมเนี่ยมันก็ perfect เลยเพราะว่าต้องการ Facebook มันก็ให้เราเนี่ยสามารถโคลนเจ้าตัว Facebook ได้ ความจุนะครับ ความจุของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีให้เราเลือกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสองความจุด้วยกันนะครับ ก็คือเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยเป็นตัว สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แล้วก็ แรมเนี่ยอยู่ที่ แปด กิก ซึ่ง แปด กิกจริงๆเนี่ยมันก็ เหลือเฟือแล้วนะครับ แล้วหน้าจอแบบนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยสำคัญจริงๆก็คือเจ้าตัวแบตเตอรี่มากกว่า แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มา สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ เอ็ม เอ เอช ถามว่าเพียงพอกับการใช้งานไหม เพียงพอมาก นะครับ เพียงพอมากๆ นี่คือหน้าจอมันใหญ่มากอะแล้วเวลาดูเนี่ย เวลาเสพหนงเสพหนังเนี่ย มันเต็มอิ่มจริงๆ อันนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าทาง Royole Flexpai เขาออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะถูกใจจริงๆ ส่วนปัญหานะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเจาะลึกในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ วันนี้เนี่ยถือว่าคล้ายๆเป็นเป็นการ ความประทับใจแรกนะครับ introduction introduce นะครับ ว่าตัวนี้เนี่ย ปัญหาหลักๆของมันเนี่ยที่ผมใช้งานมาแล้วรู้สึกนะครับ ก็คือบอกเลยว่าน้ำหนักของมันเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับ สามร้อยสามสิบเก้า กรัมเนี่ย พอหยิบแล้วเนี่ยรู้สึกเลยนะครับ เวลาถือเนี่ยจะไม่อยากจะถือมือถือเครื่องอื่นเลยอะ่ะแม้ว่า form factor ของมันเนี่ยจะทำได้ดีมากๆนะครับ ดูแล้วเนี่ยตาไม่เหล่ไม่ปวดตาเลยนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับพลิกด้านหลังเนี่ย ห้าจุดสี่ นิ้วเนี่ยก็ถือว่ายังใช้งานได้แบบสบายตามากๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เอาไว้เดี๋ยวเรื่องในเรื่องปัญหาเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อมูลนะครับทั้งหมดของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็ อย่าลืมแล้วก็แชร์นะครับ subscribe เอาไว้เจอกันในคลิปรีวิวตัวนี้ต่อไปนะครับ วันนี้เสริญเสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วย แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ Peace. อย่าลืมไลค์ก็แชร์ subscribe.